นายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการฝึกอบรมการนวดเพื่อการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายครั้งที่ 2 ภาคปฏิบัติค่ะที่ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นโดยศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นร่วมกับมิตรไมตรีกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวเป็นการนวดแบบญี่ปุ่นเพื่อให้มีบุคลากรที่มีทักษะการนวดเพื่อบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้แก่กลุ่มเป้าหมายสามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ในครอบครัวและเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการกระตุ้นให้เกิดระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้มีผู้ที่ผ่านการอบรมจำนวน 30 คนค่ะ ประกอบด้วยผู้ปกครอง ผู้มารับบริการบุคคล เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการขอนแก่น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอนแก่น เจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่น เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยออทิสติกมหาวิทยาลัยขอนแก่น เจ้าหน้าที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 ขอนแก่น และสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นค่ะสำหรับศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักบริการสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดให้บริการในสถาบันประเภทเช้าไปเย็นกลับ แก่บุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น และบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาที่อายุ 12 ปีขึ้นไปค่ะ
นางสาว นางนุสรามีพรหม นายสมชัยเต็งกิติไพ นางสาวอัญชลีรัตนพันธ์